สวัสดีค่ะมาพบกับปังปอนด์ที่เพจ Fiithub Thailand อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเสนอตอนออกกำลังกายประชดโควิดค่ะ เพราะว่ามันกลับมาอีกแล้วนะคะกับโควิดทำให้หลายคนต้อง work from home แล้วก็ยิมก็ปิดแล้วด้วยไม่มีที่ออกกำลังกายกัน วันนี้ปังปอนจะมานำเสนอท่าออกกำลังกายที่บ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีท่าอะไรบ้างค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากการ warm up กันก่อนนะคะท่าแรกสไลด์ไปด้านข้าง แตะ แตะ แบบนี้สลับไปเรื่อยๆนะคะ วอร์มข้อต่ออบอุ่นร่างกาย ทำไปแล้ว
3 2โอเค30วินาที
ท่าที่สองนะคะ เราจะเป็น squat แตะข้อเท้าขึ้น แล้วสวิตช์ตัวไปด้านข้างแบบนี้ เหยียดแขนขึ้นไม่สุด บิดตัวไปด้านหลัง
5 4 3 2โอเค
โอเค เริ่มท่าแรก จะเป็น burpee นะคะ แต่ burpee พิเศษกว่าสัปดาห์ที่แล้วนิดนึง เริ่มจาก set up วางมือวางเท้าแบบนี้ จากนั้นถอยไปด้านหลังขาไม่เหยียดตึงนะคะ ดันสะโพกไปด้านหลังแบบนี้ กระโดดเข้ามา แล้วก็จัมขึ้นแบบนี้ทำ45 วินาที อ่ะ เริ่มเลย ไป ท่านี้เหนื่อยสุดใน5ท่า ปวดขามาก ปวดขา
15วิ
<laughs> ท่าที่2นะคะจะเป็นท่าเล่นหลังแขนพร้อมกับแกนกลางลำตัวดูท่าเลยเซตท่า นั่งลงแบบนี้ ชันเข่าไว้วางมือ ด้านหลัง ความกว้างเท่าช่วงตัวนะคะจากนั้น เอนตัวไปด้านหลังงอศอกปุ๊บดันตัวขึ้นพร้อมกับกดเท้าลงเหยียดแขนขึ้นสุด แล้วลง มา ดันขึ้นอีกข้างหนึ่งสลับซ้ายขวานับ1นะคะ หรือซ้ายขวา1 2ก็จะเป็น20ทีพร้อมแล้วเริ่มเลย
สาม
นับให้ด้วย
สี่ ห้า หก เจ็ด
เตรียมดันสะโพกขึ้นให้สุด เกร็งแกนกลางเยอะๆ
10 11 2
เมื่อยหลังแขนนะคะ
3 4ดีมาก 5 6 นิดเดียว 7 18 19โอเค
ไป ค่ะท่าที่3 knee to squat นะคะให้เซตท่าจากคุกเข่าแบบนี้มือขัดขาไว้จากนั้นก้าว ย่อขาไว้ตลอดนะคะเราจะทำแบบนี้ต่อเนื่อง 45 วินาทีพร้อมแล้วเริ่มเลย ย่อไว้ตลอดเกร็งหน้าท้องหน้ามองตรงนะคะ มือที่ขา เบิร์นเยอะๆนะ
20 วินาทีแล้ว
หรือจะสลับขาขึ้นมาก็ได้ เมื่อยมาก
อีก10 วิ
ยอด ขาร้อน
3 2โอเค
ต่อไปนะคะจะเป็นท่า reverse plank toe tap จะเป็นแบบนี้เซตท่าคล้ายๆท่าที่เราเล่น triceps เลย จากนั้นดันตัวขึ้นพร้อมกับเอามือแตะปลายเท้า แบบนี้ เราจะทำทั้งหมด 30 ที พร้อมแล้วเริ่มเลย 1 2 3 4
7 8 9 10 1 2 3
ว้าว
4 5 6 7 8 9 20
อีก10
3 4 5 26 7 28 29 30
เมื่อยหลังแขนมาก มาถึงท่าสุดท้ายนะคะ เราจะทิ้งท้ายกันด้วยแกนกลางลำตัว เริ่มจากท่าแพลงค์นะคะ แต่พิเศษกว่านั้น ดูท่าเตรียม วางเข่าไว้ วางมือแบบนี้ จากนั้นยกเข่าขึ้น เอาขาข้างหนึ่งวางบนขาอีกข้างหนึ่ง เราจะแพลงขาเดียวนะคะ ทำ 45 วินาที พร้อมยัง เริ่มแล้วนะ ไปด้านข้างนะคะ นับเวลา 45 วิ เก่งแกนกลางไว้ ทำตัวให้นิ่ง ใช้เท้าเป็นจุดหมุน
20 วิ
เหนื่อยค่ะ
5 4 3 2 โอเค
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 5 ท่ากับปังปอนด์วันนี้ไม่เหนื่อยให้ตบเลยนะเหนื่อยมาก ทุกคนอาจจะทำ2เซต 3 เซต 4 เซตแล้วแต่นะคะ ลองทำดูใครไหวเท่าไหร่ เพียงใน 1 วันนะคะทำแค่เนี่ยประมาณนี้แล้ววนเอาว่ากี่เซตตามที่ทุกคนต้องการก็ถือว่าออกกำลังกายอย่างค่อนข้างหนักแล้วนะ แล้วก็ถ้าใครไม่รู้นะคะว่าจะออกกำลังกายยังไง ต้องออกแบบไหนมาเจอกับที่เพจเราได้ในทุกๆวันศุกร์นะคะ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ที่เพจ Fiithub Thailand ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บาย
There's something in the wake of your smile.